ซึ่งอันนี้ขอเล่นตั้งแต่ตอนที่ใช่ใช่ข้ามได้ลอยหมดเลย เข้าเข้าเข้าที่ ที่ขามสั่งก็ได้ค่ะ ลำโอ้ยรำคาญเว้ย ไอ้ปั้นไอ้ปั้น ใส่เพิ่มไว้อะไรเงี้ย
เอาบูเมื่อกี้ทีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คืนบูเนี่ยพี่เพราะว่ามันจะได้มีขามร่วมอยู่
เราก็ตบคืนปึ๊บปึ๊บล็อก เอาแค่นี้ก่อนนะ ได้เลย เอายีล่ามา คอคอข้างข้างเฉยๆอ่าแล้วก็แทงแทงแล้วเราหมุนเราหมุนเราแทงคืนปึ๊บเราแทงคืนเขาตบปั้งแล้วตบขวาเอ้ยตบซ้ายตบซ้าย ตบยกยกตบเลยยกตบเลยปั้งแล้วที่เขาจะล็อก ใช่ เข้าก้าวเข้าไปเริ่มล็อกพี่พี่แขนตรงเลยเหยียดแขนตรงเลยเหยียดแขนตรงค้างไว้เลยแขนตรงค้างไว้เฉยๆไม่เจ็บไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยเราอะไรอะไรอะไรพอเห็นว่าเขาไม่เจ็บปั๊บพี่พี่ฟันเอาดาบรับตึ้งโอ๊ตรับยังไงโอ๊ตรับยังไง อ่าเอาเอาทวนทวนตั้งแต่แรก คอข้างข้างขา
เพิ่มถอยไปจับไม่ไม่ถอยดึงจับดึงไปเลย ดึงไปตึ้งปึ๊บ
โอ้ยลำคาญเฮ้ยพันไอ้ป้าไอ้ปั้นไอ้ปั้น มึงจับไอ้เพิ่มไว้
รำคาญ จับมัน
ไอ้ปั้นจับมัน
เออปึ้งปึ๊บ ปึ้งปึ๊บอ่ะอันนี้เข้าก้อนนี้
เมื่อกี้ที่เราถ่ายไป
อ่ะต่อค่ะต่อทวนก่อนตัวเบา
เริ่มโยกแล้วนะเริ่มค่อยๆแล้ว
เฮ้ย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 ยายาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โยนโยนให้เลยโยนให้เลยโยนให้คน
พี่เบลเอาเลยไหมหรือจะหรือจะ
โชคดีนะได้นอนมาเต็ม
เออ เออแต่ล็อตเนี้ยไม่พลาด
คือเนี่ยสิเป็น ลงกว่าคือจะไปคว่ำเรือที่ไหนมา
มาแล้วมาแล้ว
โอเคนะคะ
โอเค
ที่ที่ดีอะ
เรียกว่าช่วยกันไปรอดเรา
มีการรำลึกความหลังอ่อนแรงแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือเขา
พลาสติกพลาสติก สีขาวด้วยสีขาวนี่หน้ามึงนี่ก้มลงก้มลงหันซ้ายหันซ้าย
เปลี่ยนเลยนะ
โอ้ยใครช่วยพี่ก็ไปกำกับ
โอเคโอเคน้องขอบคุณครับ
หน้าต้องฟูด้วยนะ
เราสอน acting อะไรเด็กเขาว่า
ต้องสอนติวเด็กให้เด็กเออทำงานได้ได้ตรงแล้วก็ถูกต้อง
ถอนหายใจ
อย่าเล่นเยอะเนี่ยออกเยอะ
เฮ้ยจริงครับไม่ได้
สิ่ง